เมต้าไปไหนแล้ว เมต้า ไปเข้าห้องปะ ไปเดินเข้าห้องเลยดีมากลูก ฟังรู้เรื่อง อย่าไปฟังหัวนะระวังหัวนะ เนี่ยปูนนะนี่ปูน นะ ปูน อ่ะจับมือหน่อย เอาเงินมาให้พ่อมา เอาเงินมาแล้ว อ่าฮะเอามาอีกลูก เอามาอีก เอามาให้พ่อเอามาให้พ่อ อ่าเอามาให้พ่อแล้ว เอากุญแจเอากุญแจเอาเงินมาให้พ่อเร็ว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  เงินนะเงินนะเงินใครนะ เอามาให้พ่อเร็วเงินนะ เร็ว เงินมาให้พ่อ หืม เดี๋ยวจะไปซื้อนมให้เอาเงินมานี่เอาเงินมา เอาเงินเหรียญมา เงินเหรียญมา เงินเหรียญเงินเหรียญเงินเหรียญมา เร็วเร็ว อือหือ เอามา